ครับปากกา ตอนนี้ก็ปากกาไซแว้นกำลังเข้าเลยนะครับ
ทางนี้ตะโกกครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ
มากำมังปากกาเหมือนกัน นี่ปากกา
อันนี้
กาแว้น
อันนี้กระมังครับ
กำมัง
เอา
ไซสวยอยู่ไซแว้น
ใช้ได้อยู่อุ้ยระวังด้วย ก่อนนะครับ
ไซสวยเลย
โอ้ใหญ่มาก
นี่นะนะ แต่เพียงไซส์โอเคเลยนะครับ
โอ้ใหญ่จริงโอ้
ไซส์ปลาส้ม
ครับผม หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆนานาครับพี่เมย์ จะชอบในการตกปลานะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่ที่เขื่อนป่าสัก หมายเดิมครับ <coughs> ในรอบเดือน หนึ่งเดือนครับที่ว่าน้ำบอลบอกว่าจะ มาตกอีกทีก็เดือนตุลานี่ก็ปลายเดือนตุลาครับ ปริมาณน้ำก็ ขึ้นพอสมควรนะครับ ก็ไม่ต้องเดินลงไป เหมือนครั้งที่แล้วครับ เดินขึ้นเดินลงก็เมื่อยหน่อยครับแต่ครั้งนี้ก็อยู่บนถนนเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามานะครับก็ น้ำบอลมาตั้งแต่เช้านะมา ตั้งแต่ถึงนี่ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ลงเวทได้อยู่ประมาณ แปดคันนะครับ ก็เป็นปลาเล็กนะครับกินเรื่อยๆครับปลากระมัง ปลากาแว้นนะครับ ปลาตะโกกประมาณนั้นนะครับ ก็ ตั้งแต่เช้ามาก็ได้เรื่อยๆนะครับนะกินอีกแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ปลากระมังคู่ครับนะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไซส์ประมาณนี้ตั้งแต่เช้ามาก็ประมาณเนี้ยเข้า ไซส์สวยอยู่ครับ ก็เข้าเรื่อยๆครับนะนะ มัง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ช่วงบ่ายๆจะเป็นยังไงนะครับ มอมก็มาแค่วันเดียวนะครับตอนนี้ก็วันเสาร์ กันแดดวันนี้ร้อนหน่อย ร้อนมาก <laughs> เดี๋ยวกินเนื้อครับแป๊บนึง โอ้ ปลาหมอตะกับ เป็นปลาหมอตะกับกันนะ กินข้าวเที่ยงครับนะนะ อากาศร้อนๆนี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้อน
ต้องก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลย ว้า ปลาก็ไม่ค่อยกินนะคนกินก่อนแล้วกัน มาที่สมศักดิ์ต้องกินก๋วยเตี๋ยว เจ้าเนี่ยเด็ด
ถ้าไม่ได้กินคือมาไม่ถึง
อืม ของกินเยอะเนอะร้านค้าของลุงกับป้าก็เหมือน ก๋วยเตี๋ยว ลุงกับป้า ขับรถไอ้โตโยต้า เมตี้สีเขียวนะ เด็ด อะไรเด็ดเนี่ยร้อน
ร้อน
อืม ต้องกินช่วงไหนเนี่ยประมาณ เดือนธันวา
อืม
เดือนธันวาอากาศเย็นๆหน่อยนะโอ้โหสุดยอด นะเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะยังไง
กลับ
ถ้าปลามันห่างๆหรือมันไม่ไม่กินก็เดี๋ยว ขอตัวกลับดีกว่า <laughs> สู้แดดไม่ไหวร้อนมาก
ไม่ไหวร้อนมาก
<laughs> ขนาดว่าทำร่มแบบโอ้โห ยังโคตรร้อนเลย เดี๋ยวมาดูกันครับนะนะ
เฮ้ยพี่บอลกินแล้ว โอ้ย หมดเรี่ยวหมดแรง โอ้โอ้โอ้ โอ้ขอดูหน่อยสิโอ้ มันต้องตะโกนว่ากระมัง <laughs> โอ้ไหนดู
กำลัง
โอ้ ใหญ่เวอร์เนาะ ถ่ายไม่เคยทันน่ะ เพราะว่ามัวแต่นอนอยู่ โอ้ใหญ่จริง
ไซส์นี่มันโอเค
อืมเมื่อเช้านี้นิ้วเดียวทั้งนั้นเลยอ่ะ
ปล่อยแม่ง
ปล่อยทำไมล่ะ
นี่ครับนะนะกำมัง เนี่ยพอตอนบ่ายมาก็จะเป็นไซส์แบบเนี้ยครับ ไซส์ใหญ่นะดูดิ
ใหญ่มากอ่ะ
เออแต่ว่าไซส์ไซส์สวยเลยแหละ เนี่ยตอนตกบ่ายมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใหญ่จริงเนาะ ไม่จริงหนังเลย
แต่ขอเบ็ดก็ต้องเลือกลงหน่อยนะครับ ลองใช้เบอร์ ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วครับสี่โมงครึ่งแล้ว ปลาก็ปลาเล็กครับก็เข้าเรื่อยๆครับเข้าตั้งแต่เช้ายัน เย็นๆนี้ก็เป็นปลาเล็กอยู่นะครับก็มีปลากาแว้น ก็ได้เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวไซส์เจ็ดแปดขีดครับนะไม่ไม่ไม่ ยังไม่ถึงโล <laughs> ก็ ก็ทั้งวันเหมือนกันนะ วัดปลาเล็กเนี่ย <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวมาดูยามเย็นๆนะครับว่า น้ำในแม่ในเขื่อนป่าสักเนี่ย ปริมาณน้ำตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆครับนะนะเดี๋ยวมาดูกันครับ ดูปริมาณน้ำนะครับ น้ำก็ขยับขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรดาพี่ๆน้าๆครับมาตกกันเยอะครับนะ ครับเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานวันนี้น้ำบอมจะได้กี่แต้มนะครับ ครับตอนนี้ก็น้ำบอมเก็บของเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าวันนี้น้ำบอมได้กี่แต้ม
เปิดพี่น้อง
ว่าได้น้อย นี่ครับผลงานนะบอม
มันบ่น้อยได้อล่ะนี่นะ
ก็มีแต่ปลาก็ปลากระมังก็ไซส์โอเคอยู่ น้ำบอมได้ ปลากาแว้น สามตัวนะครับ ก็ปลาตะเพียนปลากระมังปลาตะโกกปลาสร้อยโอ้โหหลายปลาเลย ครับตอนช่วงนี้ก็ น้ำ ปริมาณในเขื่อนป่าสักก็ ปริมาณน้ำก็
เยอะ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ นะนะท่านใดที่สนใจจะมาตกเขื่อนป่าสักตอนนี้ปลากำลังเข้านะครับ ตรงนี้หน้าระบอกที่ถึงก็ตรง อ่าหน้ารีสอร์ทบุญยังนะครับบุญยืนหรือบุญยังเนี่ย ประมาณนี้ ตรงรั้วมันจะอยู่ตรง
บอกพิกัดอีกแล
รถก่อน อ่าโค้ง้
ว
พอนานาถามมาว่าน้าบอมตกตรงไหน น้าบอมบอกหมายเลยตรงนี้เลยตรง ก่อนถึงโค้งต้นมะขามเทศนะครับ
เดี๋ยวก็ไม่มีที่ตก
มาเลย น้าบอมก็จะมาอีกก็ตื่นแหละเดือนธันวานั่นแหละ
เออเออ
ครับถ้าชื่นชอบก็ฝากด้วยนะครับกับ น้าบอม i บอม ฟิชชิ่ง Channel นะครับสำหรับวันนี้น้าบอมขอตัวกลับบ้านก่อน ไม่ไหววันนี้โคตรร้อนเลย <laughs> ครับผม ของน้าบอมขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ